ในจักรวาลเกม Valorant ที่พวกเราเล่นกันอยู่นั้นนะครับ ก็จะมีการบอกเล่าหรือนำเสนอความสัมพันธ์ของคนในองค์กร Valorant Protocol ออกมาอยู่หลายรูปแบบ เช่น ทั้งเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างลุงบริมและ เค โอ หรือความสัมพันธ์แบบเพื่อนสนิทและเป็นคู่แข่งไปด้วยในเวลาเดียวกัน อย่างฟินิกซ์และโยรุที่เปรียบเสมือนนารูโตะและซาสึเกะหรือโกคูและเบจิต้าจากดราก้อนบอลและคนที่เหมือนจะรักเขาอยู่ข้างเดียวอย่างแชมเบอร์ที่มักจะตามหยอดคำหวานใส่ไวเปอร์อยู่บ่อยๆ ถึงแม้ว่าตัวไวเปอร์นั้นดูจะไม่ได้เล่นด้วยเลย หรือว่าเธอนั้นแค่ซึนอยู่กันแน่ อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับ และยังมีอีกหลายคู่ที่แฟนเกมนั้นสามารถจับไปจิ้นกันได้ แต่ก็มีอยู่คู่หนึ่งที่ได้รับการยืนยัน โดยตัวผู้พัฒนาเกมเองว่าทั้งสองคนนี้แฟนกันแน่นอน นั่นก็คือคู่รักนักประดิษฐ์อัจฉริยะ killjoy และ raze หรือคู่รักที่แฟนเกมจะเรียกกันว่า Nanobomb นั่นเอง โดยก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปดูเนื้อเรื่อง ในส่วนที่เป็นเนื้อหาหลักที่ต่อมาจาก อี พี ที่แล้ว ผมก็อยากจะพาผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปดูพัฒนาการของคู่รักคู่นี้ รวมไปถึงสิ่งที่ Riot นั้นพยายามจะบอกใบ้ถึงความสัมพันธ์ของคู่รักคู่นี้ ที่สุดแสนจะรักกันหวานชื่น ให้กับแฟนเกม อย่างเราๆนั้นได้แอบเอาไปจิ้นกันนะครับ โดยนับตั้งแต่ agent killjoy นั้นเข้ามาในตัวเกม ในช่วงแรกๆนั้น agent สองคนนี้อย่าง killjoy และ raze ทั้งสองคนก็มีความสัมพันธ์คล้ายๆกับโยรุและฟินิกซ์ที่เป็นเพื่อนกัน และก็เป็นคู่แข่งกันด้วยในเวลาเดียวกัน เพราะทั้งสองคนนั้นต่างเป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะ แต่สไตล์การทำงานของทั้งสองคนนั้นจะค่อนข้างแตกต่างกัน สไตล์การทำงานของ killjoy นั้นจะค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อย ต่างจากของ raze ที่จะดูมีความดิบเถื่อน ในช่วงแรกๆที่ killjoy นั้นได้เข้ามาในตัวเกม ก็มีการสัมภาษณ์ผู้อำนวยการสร้างณเวลานั้นอย่างคุณแซคเบตกาโดยตัวคุณแซคนั้นก็ได้ยืนยันว่าในช่วงแรกที่ killjoy เข้ามาในเกมนั้น ทั้งคู่ยังเป็นแค่เพื่อนกัน และในเวลาเดียวกันนั้นก็ยังเป็นคู่แข่งที่ดีต่อกันด้วย และในการ์ดที่นำเอา agent killjoy และ raze มาเปรียบเทียบกัน เราก็จะเห็นได้ว่าสไตล์การทำงานของทั้งสองคนนั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ทั้งคู่น่าจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้นไปเรื่อยๆ ตามช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะทั้งคู่นั้นรักงานประดิษฐ์ด้วยกันทั้งคู่ โดยสิ่งแรกที่ผู้พัฒนานั้นได้พูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งสอง ในเชิงโรแมนติกเป็นครั้งแรกๆนั้นเกิดขึ้นที่เซิร์ฟเวอร์ Discord ที่มีชื่อว่า Valorant Lore slash Art โดยคุณเดวิด นอตติงแฮมที่เป็นหนึ่งในพัฒนาเกม Valorant นั้น ถูกถามในช่อง Discord ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้มันยังไงกันแน่ โดยคุณเดวิดก็ได้แชร์รูป fan art ของคู่ Nanobomb นี้ โดยเป็นผลงานของคุณแอนแดนเจเลียสพร้อมกับตอบคำถามแบบเลี่ยงๆไปว่า ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นจะมีอะไรที่เหมือนกันอยู่มาก และพวกเขาทั้งคู่ชอบยุ่งเกี่ยวอยู่กับเรื่องของเทคโนโลยี และเบาะแสต่อมาที่ผู้พัฒนานั้นแอบบอกใบ้เรา นั่นก็คือในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด หรือก็คือวัน April Fool Day ที่พวกเรารู้จักกันนั่นเอง ซึ่งสื่อต่างๆ หรือว่าเกมต่างๆ ก็ชอบมีการเอาคอนเทนต์ในเกมมาสร้างเป็นอะไรปั่นๆมากมาย เพื่อแกล้งหรือหลอกให้ผู้เล่นนั้นได้มีรอยยิ้ม โดย Riot นั้นก็ไม่พลาดที่จะออกมาทำอะไรปั่นๆฮาๆให้กับเหล่าผู้เล่น Valorant ได้หัวเราะและมีรอยยิ้มกันนั่นก็คือการที่ Riot นั้นออกมาประกาศว่าจะมีการอัปเดตโหมดใหม่นั่นก็คือ Agent of Romance ที่จะเป็นลักษณะคล้ายเกมจีบสาวหรือเกมจีบหนุ่มๆ ที่ให้ผู้เล่นนั้นได้มีการถามตอบกับเหล่า agent ภายในเกม Valorant เพื่อเพิ่มระดับค่าความสัมพันธ์ ซึ่งภาพที่ Riot นั้นนำออกมาโชว์นั่นก็คือภาพที่ผู้เล่นนั้นกำลังคุยอยู่กับไซเฟอร์ โดยคำถามที่ถามไปยังไซเฟอร์นั่นก็คือ killjoy และ raze มีความสัมพันธ์กันยังไง ไซเฟอร์ก็ตอบกับผู้เล่นว่าเขานั้นเห็น raze และ killjoy ปิกนิกกันอยู่บนชายหาดอย่างกับเขากำลังดูละครหลังข่าวอยู่เลย ดีนะที่ตัวของไซเฟอร์นั้นแต่งงานแล้ว ต่อมาจะเป็นการฉลองครบรอบการเปิดตัวเกม Valorant ครบรอบ หนึ่ง ปี ทาง Valorant Brazil ก็ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอที่มีความยาวประมาณ สาม นาทีออกมา หนึ่ง คลิปที่มีชื่อว่า Color of the Town ซึ่งตัวเอกของวิดีโอนี้นั่นก็คือ raze ที่เป็น agent จากประเทศบราซิล ซึ่งในช่วงวินาทีที่ สิบเอ็ด ของคลิปวิดีโอ เราจะได้เห็นว่ามีรูปปั้น killjoy ปรากฏอยู่ที่ริมหน้าต่าง ในท่า pose ที่เอาหน้าวางไว้บนมือข้างหนึ่ง และมีสีหน้าที่ดูเศร้าสร้อย โดยมีต้นแบบมาจากตุ๊กตาที่มีชื่อว่า Namora Dela ที่แปลจากภาษาโปรตุเกสจะแปลได้ว่าคนรักหรือคนเจ้าชู้ก็ได้ ซึ่งตุ๊กตาในลักษณะนี้ในประเทศบราซิลนั้นใช้แทนผู้หญิงที่กำลังรอคอยคนรักกลับมา และไม่ใช่แค่นั้น แม้คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ความยาวเพียงแค่ประมาณ สาม นาที แต่ก็มีการหยอดความหวานของคู่รัก Nanobomb นี้เข้ามาอยู่เรื่อยๆ และไม่ใช่แค่ตุ๊กตาเท่านั้นที่ถูกแอบหยอดเข้ามา ในช่วงแรกของคลิปวิดีโอนั้น เราจะเห็นว่ามีรองเท้าของ killjoy นั้นถูกแขวนอยู่บนสายเคเบิล ยันช่วงท้ายของคลิปวิดีโอก็จะมีตุ๊กตาที่หันหลังอยู่ แต่มันมีลักษณะคล้ายกับ killjoy อยู่ในห้องทำงานของ raze และในช่วงปีเดียวกันนั่นเอง ก็ได้มีการเปิดตัวของซีรีส์ Arcane ที่เป็นซีรีส์แอนิเมชันของค่าย Riot Games ทาง Valorant ก็ได้มีการช่วยโปรโมทซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ด้วยการลงภาพ killjoy ที่กำลังใช้เวลาอยู่ในวันหยุดของเธอ ในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเซลฟี่ การฟังเพลง หรือแม้แต่การดูซีรีส์ Arcane แต่สิ่งที่ลูกเรือ Nanobomb นั้นสนใจมากที่สุดก็คงจะเป็นภาพที่เธอนั้นกำลังดื่มกาแฟ ซึ่งที่แก้วนั้นเขียนว่าซาวาดอร์ ประเทศบราซิล ที่เป็นบ้านเกิดของ raze และยังมีภาพกราฟฟิตี้ใหม่ในห้องทำงานของ killjoy ที่ raze น่าจะเป็นคนพ่นไว้ที่เป็นรูปของปืนของจิงหนึ่งในตัวเอกของซีรีส์ Arcane ด้วย โดยหลักฐานชิ้นต่อมานั่นมาจาก X ของ Valorant Brazil มีคนได้ไปถามความสัมพันธ์ของ raze และ killjoy โดย raze นั้นก็ตอบด้วยการแนบคลิปวิดีโอสั้นที่ตัวของเธอนั้นทำมือเป็นรูปหัวใจ และยังมีหลักฐานอีกมากมายที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์นี้ และจากโพสต์ของ Valorant Brazil เช่นเคย เราจะเห็นว่า raze นั้นได้มีการตั้งชื่อเล่นให้กับ killjoy ว่ากิกิหรือการที่ raze นั้นพยายามจะสอน killjoy เล่น Inline Skate แต่ดูเหมือนว่าผลลัพธ์การสอนนั้นจะออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โดยผมก็ต้องเน้นย้ำให้ชัดเจนนะครับว่าในช่วงเวลานั้นไม่ได้มีการยืนยันจากตัวผู้พัฒนาเองโดยตรงว่าทั้งสองคนนี้นั้นคบกันอยู่ หรือมีความสัมพันธ์เป็นยังไง แม้ว่าทางผู้พัฒนานั้นจะแอบบอกใบ้และหยอดสิ่งต่างๆออกมานั้นค่อนข้างชัดเจนมาก แต่ก็ยังไม่มีการ confirm ใดๆออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนกระทั่งอีเวนท์ที่มีชื่อว่า Team Vacation และนี่ก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่ผมจะทำการเชื่อมโยงเรื่องทั้งหมดที่ผมได้เล่ามา เข้ากับเนื้อเรื่องหลักของเกม Valorant ที่เป็นซีรีส์ที่เรานั้นกำลังทำกันอยู่ โดยในอีเวนต์ Team Vacation นั้นจะกลับมาเล่าที่ Valorant Protocol ที่กำลัง standby อยู่ที่ Alpha Earth ต้องเตรียมพร้อมช่วยเหลือทีมที่ถูกส่งไปยังโลก Omega Earth จาก part ที่แล้ว ที่ประกอบด้วย Skye Astra และ Harbor ที่ทั้ง สาม คนกำลังมุ่งหน้าไปที่นครแห่งดอกไม้ และติดตั้งเครื่อง teleport เพื่อนำทีมเสริมของหน่วย Valorant Protocol เข้ามายังโลก Omega Earth ได้ ที่เราได้เคยเล่าเนื้อหาไปแล้ว ในคลิปเล่าเนื้อเรื่องเกม Valorant ใน อี พี ที่ เจ็ด นะครับ ก็สามารถย้อนไปฟังกันได้ ถ้าหากยังไม่ได้ฟังกันนะครับ โดยทีม Vacation นั้นจะเริ่มเล่าที่ Valorant Protocol ที่กำลัง standby อยู่ที่โลก Alpha Earth และเนื่องจากต้องเตรียมพร้อมช่วยเหลือทีมที่ถูกส่งออกไปตลอดเวลาทำให้ Valorant Protocol นั้นไม่สามารถทำภารกิจใหม่ได้ในช่วงเวลานี้ โดยในขณะที่ agent ทั้ง สามกำลังปฏิบัติภารกิจเพราะต้องรับมือกับพวก Atlas ที่เข้ามาขัดขวางในการมุ่งหน้าไปยังนครแห่งดอกไม้ Big Boss Brimstone ก็มีไอเดียสุดบรรเจิดขึ้นมาด้วยการออกคำสั่งว่าเหล่า agent ที่ยังอยู่ที่ฐานนั้นจะสามารถลาพักเป็นช่วงเวลาสั้นๆได้ แต่แต่เพื่อนกำลังเอาชีวิตรอดอยู่ที่ Omega Earth นะ โดย agent วัยรุ่นของเหล่า Valorant Protocol นั้นที่ประกอบด้วยโยรุ ฟินิก นีออน และ สอง ตัวเอกของคลิปวิดีโอนี้อย่าง killjoy และ raze ก็เลือกที่จะลาพักผ่อนที่เมืองซัลวาดอร์ประเทศบราซิล ที่เป็นบ้านเกิดของ raze ด้วยเหตุการณ์ลาพักร้อนนี้จะถูกเล่าผ่านโพสต์ลงโซเชียลมีเดียของตัวนีออน โดยโพสต์แรกจะแสดงให้เห็นถึงนีออนที่เพิ่งบินมาถึงเมืองซัลวาดอร์ประเทศบราซิล ตัวของนีออนนั้นมีอาการ jet lag ทำให้เธอนั้นนอนไม่พอ แต่ตัวของ killjoy นั้นกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาที่ใหญ่กว่าการนอนไม่พอของตัวนีออนเสียอีก นั่นก็คือการที่เธอนั้นลืมหมวกสุดรักของเธอที่ชื่อว่าบีนนี่โดยตัวของเธอนั้นลืมเอาไว้ที่ฐานหลักของ Valorant Protocol โดยปกติแล้วเราแทบจะไม่เคยเห็นตัว killjoy นั้นถอดหมวกนี้เลย ยกเว้นเวลาพักผ่อนอยู่บ้าน และจากอีเวนต์นี้เราน่าจะเห็นได้ว่าการที่เธอนั้นลืมหมวกใบนี้มันส่งผลต่อสภาพจิตใจของเธอมากจริงๆ โดยโพสต์ที่สองของตัวนีออนนั้น ตัวของนีออนจะพา killjoy ไปเลือกหาซื้อหมวกใบใหม่ที่ตลาดมาใช้แทนหมวกใบโปรดของเธอไปก่อน แต่ดูเหมือนว่า killjoy นั้นจะไม่ถูกใจหมวกใบไหนเลย โดยโพสต์ที่สามจะแสดงให้เห็นว่าทั้งห้าคนนั้นมายังห้องทำงานของ raze และโยรุ ฟินิก นีออนกำลังเล่นตู้ arcade อย่างเมามัน ในขณะที่ killjoy นั้นก็ยังทำหน้าจ๋อยหดหู่ เพราะว่าเธอนั้นลืมหมวกสุดที่รัก โดยมี raze เหมือนจะออกไปรับของบางอย่างจากคนส่งของ และในโพสต์ต่อมาโพสต์ที่ สี่ ทั้ง ห้า คนได้ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันตอนกลางคืน และนีออนนั้นก็เหนื่อยจนฟุบหลับไปกับโต๊ะ โดยมีฟินิกซ์นั้นนั่งเฝ้าอยู่ ส่วนโยรุนั้นกำลังใช้ภาษาโปรตุเกสที่เรียนมาจากหนังสือในโพสต์ที่ หนึ่ง ในการพูดคุยกับสาวๆชาวบราซิล ในขณะที่สาวดอกไม้ที่โยรุนั้นหมายปองกำลังทำภารกิจเสี่ยงตายอยู่ที่โลกโอเมก้าเอิร์ธนายนี่มันพ่อบ้านใจกล้าจริงๆเลยนะโยรุคุง และเลสก็ได้เอากล่องที่เขาไปรับมาจากคนส่งพัสดุมามอบให้กับ killjoy โดย killjoy นั้นก็มีท่าทางดีใจสุดขีด และในโพสต์ที่ ห้า โพสต์สุดท้ายของอีเวนต์ Team Vacation นั้นก็คือ raze และ killjoy ที่มานั่งหามุมเงียบๆ อยู่กัน สอง คน โดยตอนที่ killjoy นั้นเปิดกล่องที่เลสมอบให้ก็พบว่ามันคือเจ้าบีนนี่ หมวกแสนรักของ killjoy นั่นเอง โดยเลสนั้นได้ทำการสั่งให้คนส่งของไปเอามาจากฐานบัญชาการหลักของ Valorant Protocol และส่งมาถึงเมืองซาวาดอร์ในประเทศบราซิล และเมื่อ killjoy เห็นมัน เธอก็มีความสุขมากๆ และเลสและ killjoy ก็ได้แลกจูบกันอย่างมีความสุข และก็เป็นการจบอีเวนท์ที่มีชื่อว่า Team Vacation ไป โดยที่มีคุณเดวิดนอตติงแฮมหนึ่งในคนที่จุดกระแสของคู่รัก Nanobomb มาตั้งแต่แรกๆ ก็ได้มาโพสต์ confirm ว่าความสัมพันธ์ของคู่รักคู่นี้จะถูกเรียกว่า Nanobomb ตามที่แฟนเกมที่เชียร์คู่นี้เรียกกันมาโดยตลอด และ confirm ว่า raze และ killjoy คือคู่รักคู่แรกของหน่วย Valorant Protocol และเรื่องราวสวีทหวานของ raze และ killjoy ทั้งหมดนั้น ก็ได้รับการยืนยันอย่างสวยงาม ในขณะที่ agent ทั้ง สาม อย่างแอสตาฮาร์เบอร์และสกายกำลังสู้เอาชีวิตรอดอย่างยากลำบากในโลกโอเมก้าเอิร์ธและจากเหตุการณ์นี้ทำให้ในภายหลังหน่วย Valorant Protocol ก็ได้ยกเลิกกฎที่ห้ามให้ agent นั้นคบหาเชิงคู่รักในองค์กรไปในที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าเนื้อเรื่องเกม Valorant ใน อี พี ที่ แปด นะครับ โดยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่พิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื้อหาหลักนั้นก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าผมอยากจะพาทุกคนนะครับไปย้อนดูว่าคู่รักคู่แรกของ Valorant Protocol นั้นเกิดขึ้นได้ยังไง และมีเบาะแสอะไรบ้างที่ผู้พัฒนานั้นแอบหยอดมาตลอดตั้งแต่ agent killjoy เข้าเกมนะครับ ก็หากดูและชอบนะครับ ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด หรือว่าตกหล่นตรงไหนไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และผู้ชมทุกท่านก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ขอบคุณมากๆครับผม